ตามกันต่อถ้าเรื่องใหญ่เมื่อวานนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของดิไอคอน
ค่ะ
นะหลังจากที่อัยการมีคำสั่งฟ้อง สิบหก บอส มีคำสั่งไม่ฟ้อง สอง บอส ก็คือบอสมินกับบอสแซมนะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เป็นกระบวนการขั้นตอนต่อไปก็คือเมื่อวานนี้ศาลนัด สิบหก บอส ที่อัยการสั่งฟ้องเนี่ยนะครับเข้ามาเพื่อที่จะฟังคำสั่งฟ้องแล้วก็ในท้ายที่สุดเมื่อวานนี้ทั้ง สิบหก คน สิบหก บอส ก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาขณะเดียวกันประเด็นหนึ่งน่าสนใจครับเพราะว่าจากการให้สัมภาษณ์ของทนายเนี่ยนะครับบอกว่าดีใจที่อัยการเนี่ยสั่งไม่ฟ้องสองบอสก็คือบอสมินกับบอสแซมแต่ว่าที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นตั้งคำถามครับว่าตั้งแต่กระบวนการจับกุมไม่อนุญาตให้ประกันตัวจนสุดท้ายอัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยหน่วยงานรัฐจะรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างไรครับ
ค่ะ
ความเคลื่อนไหวล่าสุดคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยศาลอาญานะครับสั่งเบิกตัว สิบหก บอสนะครับ สิบหก ผู้ต้องหาจากเรือนจำมาที่ศาลอาญารัชดาหลังจากที่อัยการมีคำสั่งฟ้องบริษัทดิไอคอนนายวรัตพลวรัตวรกุลและพวกรวม สิบหก คนใน ห้า ข้อหาศาลท่านก็ออกนั่งบัลลังก์นะครับเพื่อสอบคำให้การจำเลยทั้งหมดอ่านและอธิบายคำฟ้องให้จำเลยฟังจำเลยทั้งหมดก็แถลงให้การปฏิเสธขอต่อสู้คดีศาลจึงนัดพร้อมคู่ความทั้งสองฝ่ายเพื่อตรวจพยานหลักฐานในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจอย่างที่บอกก็คือในฝ้าของทนายความนะฮะ ทนายวิทูลเก่งงาน ทนายความเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่ากรณีที่อัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องบอสมินกับบอสแซมเนี่ย ทนายบอกว่าดีใจมากครับเพราะบริษัทไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายการที่อัยการสั่งไม่ฟ้องทั้งสองคนมองว่าเป็นความกล้าหาญที่ยึดถือความยุติธรรมเป็นหลัก ส่วนผู้ที่ถูกฟ้องก็จะมีการต่อสู้คดีกันต่อไป แต่สิ่งที่ทนายตั้งคำถามก็คือที่ผ่านมาตั้งแต่การจับกุมตัวทั้งหมดจับบอสมินจับบอสแซมมีการคัดค้านการประกันตัวและสุดท้ายอัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ย จะรับผิดชอบชีวิตของพวกเขาอย่างไรหน่วยงานรัฐต้องหาคำตอบว่าที่ผ่านมาทำงานตามกระแสสังคมหรือไม่ส่วนที่อัยการสั่งไม่ฟ้องก็ถือว่าเป็นประโยชน์และหากอธิบดี ดี เอส ไอ เห็นแย้งคำสั่งฟ้องก็มองว่าไม่กังวล อ่ะไปฟังเสียงทนายความพูดถึงประเด็นนี้หน่อยครับ
ฟ้องไปสองท่านถือว่าเป็นความกล้าหาญของท่านอัยการมากที่กล้าที่จะยึดถือความยุติธรรมเป็นหลัก ส่วนของฝั่งเราไม่ใช่เราบอกว่าท่านไม่ยุติธรรมกับเราเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องต่อสู้คดีกันสิ่งที่ผมอยากตั้งคำถามต่อมาคือที่ไปจับที่ไปจับพวกเราทั้งหมดจับเอ่อคุณมีนคุณแซมและสุดท้ายอัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ย ระหว่างระหว่างตลอดเวลาที่ผ่านมามีการค้านประกันตัวในทุกทุกครั้งที่มีการฝากขัง จะรับผิดชอบชีวิตสองคนนั้นยังไง เป็นเรื่องที่หน่วยงานภาครัฐต้อง ต้องหาคำตอบแล้วแหละว่าตลอดเวลาที่คุณทำทำงานมาเนี่ยคุณทำงานตามกระแสสังคมหรือเปล่า
อืมเนี่ยฮะ ก็ต้องยอมรับว่าสังคมส่วนหนึ่งก็ตั้งคำถามเรื่องนี้ ทีนี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่คือทาง ดี เอส ไอ
อืม
อันนี้เป็นกระบวนการต่อไปของสองบอสนะครับที่อัยการสั่งไม่ฟ้องก็คือบอสมินกับบอสแซมคือสิบหกบอสเนี่ยเขาก็ว่ากันไปตามขั้นตอนเข้าสู่กระบวนการศาลแต่สองบอสที่อัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยจะต้องไปต่อที่
ค่ะ
ดี เอส ไอ พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำครับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยท่านบอกว่าตอนนี้รอคำสั่งศาลตอนนี้ยังตอบไม่ได้ครับว่าจะเห็นแย้งหรือเห็นพ้องนะฮะ ซึ่ง ดี เอส ไอ เนี่ยมีเวลาในการที่จะพิจารณาในสามสิบวันหากไม่แล้วเสร็จก็ขยายระยะเวลาได้ครับแต่เรื่องนี้ท่านบอกว่าต้องทำด้วยความรวดเร็ว และคดีนี้เป็นคดีสำคัญประชาชนให้ความสนใจจะต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมาอีกชุดหนึ่งแยกออกจากชุดเดิมเพื่อทำความเห็นเรื่องนี้ก็คือความเห็นต่อคำสั่งของอัยการที่ไม่ฟ้อง
สองบอส
บอสมินกับบอสแซม
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวติดตามหลังจากนี้นะครับ
ต้องไปติดตามท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะหรือว่าในส่วนของ ดี เอส ไอ ด้วยส่วนหลายคนบอกว่าแล้วประเด็นที่ปปงเคยมีคำสั่งยึดแล้วก็อายัดทรัพย์ของบอสมินแล้วก็บอสแซม
ครับ
ล่าสุดว่าอย่างไรนะคะท่านรองโฆษกประจำสำนักงานปปงค่ะคุณสุปราณีสถิตชัยเจริญบอกว่าเรื่องนี้ต้องแบ่งเป็นสองกรณีก็คือคดีอาญากับคดีแพ่งนะคะอัยการเนี่ยสั่งไม่ฟ้องไปเนี่ยคือคดีอาญา
ครับ
ส่วนคดีแพ่งที่เกี่ยวกับทรัพย์สินเนี่ยก็จะแยกกันแล้วก็ไม่ตัดสิทธิ์บุคคลที่เคยถูกดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินสามารถที่จะยื่นคำร้องโต้แย้งทรัพย์ได้นะคะโดยคำสั่งปปงยึดทรัพย์ผู้ต้องหามาก่อนศาลจะมีคำสั่งซึ่งตามกฎหมายเนี่ยปปงยึดอายัดทรัพย์ไว้ก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายรุนแรงมากกว่านี้ก็คือเป็นขั้นตอนของปปงนั่นแหละ
ครับ
สำหรับคดีนี้นะคะปปงได้มีมติยึดแล้วก็อายัดทรัพย์จำนวนหนึ่งร้อยสามรายการ
อืม
มูลค่ารวมคือสองร้อยแปดสิบหกล้านบาทนะคะอย่างไรก็ตามค่ะทนายมีการยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราวอีกหนึ่งบอส
อืม ครับ
เมื่อวานนี้นอกเหนือจากบอสมินบอสแซมที่ถูกไม่ไม่ได้สั่งฟ้องนะคะปล่อยตัวไปเรียบร้อยเนี่ยตอนนี้มีอีกหนึ่งบอสคือบอสวิน
ไม่ได้สั่งฟ้อง ครับ
ค่ะทนายมีการยื่นคำร้องพร้อมกับหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างพิจารณาบอสวินนะคะหรือนายทวินทรพัฒน์
ครับ
ซึ่งอ้างเหตุเจ็บป่วยศาลก็พิเคราะห์คำร้องแล้วเห็นควรไต่สวนข้อเท็จจริงตามคำร้องที่ว่านี้นัดไต่สวนนะคะสิบห้ามกราคมหกแปดสำหรับเรื่องราวของบอสวินค่ะ
อืมบอสวินเนี่ยเดี๋ยวติดตามสิบห้ามกราคมส่วนสิบหกบอสก็นู่นเลยฮะสิบกุมภาพันธ์
ค่ะ
นะครับจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรส่วนสองบอสบอสมินกับบอสแซมก็อยู่ที่
รอ ดี เอสไอ
ดีเอส ไอ มีกรอบระยะเวลาสามสิบวันนะครับ
ค่ะ